สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมพ่อค้าสายใหม่นะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Butcher Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Naruto to Boruto Shippuden Striker นะครับ วันนี้เราก็มาทำตามสัญญานะครับ ที่เราจะหา เซตที่ว่าเหมาะกับชุดของอุจิฮะเนี่ยนะครับ ก็คือความสามารถของชุดอุจิฮะนะครับ เพิ่มพลังการโจมตีระยะใกล้และทำให้ศัตรู ล้มได้ยากขึ้นนะครับ 2 คือลด cooldown ของ skill นินจานะครับ ที่จะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้ไวขึ้นนะครับ เซตหลักๆที่ผมเลือกใช้ก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ก็เซตที่ผมเลือกใช้นะฮะก็จะมีตามนี้นะครับ อาวุธก็จะเป็นอาวุธของอาซึมะนะฮะ ส่วนอุปกรณ์นินจาก็จะเป็นคุไนนะฮะ ส่วน skill ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะมี skill ที่1นะฮะ ก็จะดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะครับ เพื่อที่จะทำการโจมตีต่อเนื่องนะฮะ skill ที่2นะฮะ ก็จะเป็น skill พุ่งเข้าไป เตะศัตรูให้ลอยขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำ damage ต่อไปนะฮะ ส่วน skill ที่3นะครับ ก็จับศัตรูนะครับ คือลอยขึ้นฟ้าแล้วก็เอาดินเอาหินมาล้อมรอบนะครับ แล้วก็ทุ่มใส่พื้นนะฮะ ก็ skill หลักๆที่ผมเลือกใช้ก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงไปลองดูกันนะครับ ว่าผมจะสามารถทำ combo ได้ไหมนะฮะ แล้ว skill นี้จะเหมาะกับ ชุดนี้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ ส่วนโหมดที่ผมเลือกในการทดลองชุดกันนะครับ ก็เป็นโหมด Survival นะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูกันนะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆดูด้วยกันนะครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ skill แรกที่เราจะใช้นะครับ skill ดึงเข้ามานะครับ แล้วเราก็กดโจมตีต่อเนื่องนะฮะ ถ้าเขาหลุดไปได้เราก็ใช้ skill 2ต่อ โอ้อันนี้ ถ้าระหว่างรอ skill เราก็ใช้คุไนไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ การใช้ skill คอมโบก็ข้ามแล้วนะครับคิวแรก ระหว่างรอ skill ก็น่าครับคุไนรอไปก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปเพื่อที่จะโจมตีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงมากนะครับเราอาจจะโดนลุมโจมตีก็ได้นะอย่างนี้ฮะ อย่างนี้เราก็หนีก่อนนะครับ เพราะว่า skill เราเน้นการโจมตีแบบตัวต่อตัวนะครับ ไม่ได้เป็น skill แบบ skill หมู่ฮะมีโอกาสที่เราจะ โดนโจมตี จากศัตรูที่เราคนอื่นได้นะ เราก็ฆ่าไปอีกหนึ่งนะฮะ โอ้ โอ้เขาหนี ถ้ายังไงก็ถ้าโดนลุมก็พยายามหนีครับเพราะว่า เราเสี่ยงโจรโจมตีก็อาจจะตายได้นะครับ แล้วก็หาจังหวะนะครับ ดึงเขาเข้ามา แล้วก็โจมตีครับ นี่ครับ พอ skill มาแล้วก็ใช้การโจมตี โอ้โอ้ โอ้คนนี้ นะครับเราก็ไม่ต้องเข้าไปเสี่ยงนะครับเพราะว่า ทำให้เรา อาจจะตายได้นะ หาจังหวะก็อย่างนี้ฮะ เนี่ยครับ พอเราทำ damage ได้เราก็หนีครับ รอ skill มาแล้วค่อยใช้นะ เซตนี้ผมก็จะเน้นเป็น combo ที่ ทำต่อ combo กับ เป็น combo ของอาวุธนะครับเน้นการโจมตีพื้นฐานเป็นหลักนะก็จะ ไม่ค่อยมี skill CC เท่าไหร่เอ้ย ก็จะไม่ค่อยมี skill พวก ทำ damage เป็นกลุ่มนะฮะ แต่ก็ฆ่าได้นะครับถือว่าก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ทำให้เราได้ใช้ความสามารถของชุดเนี่ยเต็มที่นะฮะ เล่นเกมนี้ก็พยายามฟังเสียงครับเพราะว่ามันก็มีประโยชน์นะฮะ อย่างเงี้ยครับเขาพุ่งมา โอ้สิบหาง อ๋อก็จบไปนะครับได้อันดับที่3นะครับ เดี๋ยวไงเราก็ลองไปดูกันอีกเกมนะครับว่าจะสามารถทำคอมโบได้จริงไหมฮะเพื่อเป็นการยืนยันด้วยนะครับ
Battle! Let's settle this, fair and square. Time to finish this.
โอ้
Gotcha! What the? Oh yes. Hey! I won't let you pass. Universal Pull! Come on! Right here! Flash! Universal Pull! Push! Fire style! Fireball Jutsu! Bam! Universal Pull! Say goodbye!
ไอ้ดาว
Fireball Jutsu! Looking good. Universal Pull! Time to finish this.
โอ้
Oh no.
ก็ skill แรกนะครับ ที่เราจะเปิด combo ก็คือ skill ที่ 1นะฮะ ดึงเขาเข้ามาครับ เราก็ลุกแล้วเราก็ skill 2ต่อนะฮะ อันนี้คือเขาใช้วิชานินจาแยกตัวไปฮะ
Universal Pull! Fire style! Bam! Universal Pull! Say goodbye! Leap Flash! Fire style! Fireball Jutsu! Over here! Universal Pull!
ผมจะเข้ามูหนีอย่างเดียวนะฮะ
Fire style! Fireball Jutsu! Gotcha! Universal Pull! Time to finish this!
ตาย เนี่ยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ skill 1นะครับ ในการดึงเข้ามาทำการโจมตี combo นะฮะ
Universal Pull! Over here!
โอ้
Leap Flash!
บางทีเข้าไปก็อาจจะโดนได้นะฮะ ระวังกันด้วยนะครับ
That's
Now to end this.
โอ้
Leap Flash! Over here! Fire style! Fireball Jutsu! Universal Bull! Leap Flash! Fire style! Fireball Jutsu! Bam! Too slow. Universal Bull! It's over! Leap Flash! Fire Fire style!
โอ้ ตายตอนใช้ ulti พอดีเลยฮะ ulti เสียเลย
Fire style! Fireball Jutsu! Leave it to me. Universal Bull!
โอ้
Too slow. Too slow. This is our chance. Okay. Universal Bull! It's over. Say goodbye. Over here. Too slow. Fire style! Fireball Jutsu! Universal Bull! Leap Fire style! Bam! Okay. Universal Bull!
เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ทางนี้นะฮะ combo ดึงเข้ามาแล้วก็ทำ damage นะ
Leap Flash!
พุ่งเข้าไปไม่ติดก็ใช้ผู้นายไปก่อนนะฮะ
Universal Bull! Nice try.
โอ้
Fire style! Fireball Jutsu! Gotcha! Universal Bull!
ก็จบไปนะครับได้อันดับ3ก็ถือว่ายัง combo ได้ดีนะครับ คะแนนเราก็ไม่ได้ต่างจากอันดับ1อันดับ2มากเท่าไหร่นะครับ
My training really paid off.
ถือว่า combo นี้ก็ใช้ได้นะครับเซตนี้ก็ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะถือว่าโหดอยู่เลยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ